สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวกลุ่มธาตุดินนะคะ กลุ่มธาตุดินค่ะวันนี้เราจะมาในหัวข้อ random ที่ว่า ราศีเก่าแฟนเก่าของเราเนี่ยนะคะ เขากำลังแอบส่อง แอบดู แอบอยากรู้อยากเห็นตัวเราอยู่หรือเปล่า ผ่านช่องทางต่างๆของเราอยู่หรือเปล่า แล้วคุณอยากรู้ไหมคะว่าเขาอะราศีอะไร แน่นอนค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ในเรื่องของ สิ่งที่เขามาส่องเราความในใจเขาคืออะไรและเขาต้องการอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของชาวกลุ่มธาตุดิน ธาตุดินจะประกอบไปด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ ดังนั้นคนที่อยู่มีลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากันย์ฟังได้นะคะ แต่ว่าให้คุณฟังแล้วเปิดใจกว้างๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป random โอกาสที่เนื้อหาการพยากรณ์ในคลิปนี้อาจจะเป็นตัวตนของคุณสมพงษ์ดวงถึงเต็มคลิปเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรืออาจจะแค่เพียงบางช่วงบางตอน หรืออาจจะไม่สมพงษ์ดวงนะคะ อาจจะไม่ตรง แต่ฟังไว้เป็นแบบความบันเทิงความสบายใจฟังสนุกสนุกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แต่เรามาก่อนที่เราจะไปรู้ว่า เขาเนี่ยมาส่องเราเพราะอะไร เราไปเช็คพลังงานเขาก่อนดีไหมคะ ชาวธาตุดินทั้งหลาย เดี๋ยวอาจารย์ อ่ะเรามาเช็คพลังงานของเขาก่อนว่าเขาอยู่ราศีอะไรนะ ก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องราวของความรู้สึกของเขานะคะ โอ้โห เขาอยากส่องเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณ เขา เหมือนเขากำลังมีปัญหาน่ะตัวเอง เหมือนเขากำลังมีปัญหา เหมือนเขากำลังไม่สบายใจ แล้วเหมือนเขารู้สึกว่าอยากพูดคุยกับคุณขึ้นมา หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาความรักของเขาในเวลาเนี้ยที่เลิกลาจากคุณไปแล้วเนี่ย มันดูแล้วมันเหมือนอึดอัด มันกำลังไม่สมหวังอะเนาะ หรือว่าเขาอาจจะถูก เขาเคยเลิกกับคุณด้วยสาเหตุอะไร แล้วเขาอาจจะโดนกรรมคืนสนอง อืม สมมติว่าในครั้งนั้นน่ะ เขาอาจจะเลิกกับคุณด้วยการที่เขาแอบไปมีคนอื่น เป็นรักสามเศร้า และตอนนี้เขาอาจจะโดนวิบากกรรมนั้นย้อนกลับคืนมาจนเขารู้สึกว่าเขาเจ็บ แล้วเขาก็รู้รู้สึกถึงการนึกถึงคุณขึ้นมา ก็เลยมาตามส่องตามดูคุณนะคะ ราศีที่เข้ามาส่องดูคุณนะนะคะ จะประกอบไปด้วยกลุ่มราศี เมถุนอ่าราศีตุลนะคะ แล้วก็ราศีกุมอ่าเป็นหนึ่งในราศีนี้แหละที่กำลังเข้ามาส่องคุณแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นราศีแฟนเก่าของคุณในสามราศีนี้ เราไปอ้างอิงนักษัตรต่อ เพราะว่าบางคนไม่รู้ราศีของแฟนนะคะ และผสมปนนะคะ เป็นคนอาจจะเป็นคนนักษัตรนะคะ นักษัตรวอก นักษัตรระกา นักษัตรมะโรง นักษัตรจอด้วยนะ นักษัตรจอ อ๋อ มี นักษัตรมะแมด้วยค่ะ มีมะแมด้วยนะคะ อาจจะเป็น บางคนก็สมพงษ์ดวงราศีนักษัตรอยู่ในคนเดียวกัน บางคนก็อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น นี่คืออาจจะเป็นราศีของแฟนเก่าของคุณที่กำลัง มีอารมณ์และความรู้สึกเหมือนเขาคิดถึงคุณหรือเขากำลังรู้สึกว่าความเจ็บช้ำน้ำใจในครั้งนี้ที่เขากำลังเจออยู่ ตอนนั้นคุณคงเจ็บมาก อืม เราไปเปลี่ยนกองไพ่กันนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปเช็คพลังงานความเป็นไปเป็นมา แม้แฟนเก่ามาส่องเราทำไมนะคะ ขยายความกันดีกว่าเนอะว่าแฟนเก่าของกลุ่มชาวธาตุดินเนี่ยตามที่ราศีที่อาจารย์บอกไปเขามาส่องคุณเพราะอะไรนะคะ โอ้ยังไม่พูดสโลแกนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot Channel นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้โห จากการเช็คพลังงานของเขาอะนะคะ คือตอนนี้เขาอยากติดต่อกับคุณ ด้วยความรู้สึกของ ความเจ็บปวด ความรู้สึกถึงวิบากกรรม หรือว่าเหมือนกรรมตามสนอง หรือว่าเหตุการณ์ที่เขาเคยทำกับคุณอ่ะ มันคืนสนองต่อเขา มันมีเรื่องราวที่ทำให้เขาอ่ะกลับคิดถึงความเจ็บช้ำน้ำใจในความเป็นเป็นคุณอ่ะ เมื่อตอนที่คบกันอยู่อ่ะนะคะ เขาอยากติดต่อด้วยแง่มุมที่ดีนะคะ ด้วยความรู้สึกอยากติดต่อ แต่เขาอ่ะมีความ แต่เขารู้ตัวอยู่แล้วว่า คุณน่ะไม่น่าที่จะอยากพูดคุยอะไรกับเขาเนาะหรืออยากติดต่ออะไรกับเขาสักเท่าไหร่ มันยังคงเป็นความทรงจำที่ค้างคาคาราคาซังนะคะ และเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ แต่เขาอะ พอมาส่องคุณเนี่ยเขารู้สึกได้ว่าคุณมีชีวิตอย่างแข็งแรง คุณมีจิตใจที่ดี คุณมีความสุข ทีเนี้ยมันก็เป็นการมองผ่านโซเชียลเนาะ มันเป็นการมองผ่าน ซึ่งเขาก็จะรู้ในมุมที่คุณ ถ่ายทอดออกมา คนอื่นรู้ เขารู้ในมุมที่คุณอยากให้รู้ก็คือถ่ายทอดออกมาเป็นภาพถ่ายเป็นคลิปอะไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกได้คือคุณเก่ง คุณ คุณมีความสุขในชีวิตในเวลาปัจจุบัน และเขาก็ยังมั่นใจในส่วนลึกๆว่าถ้าเขาเจ็บขนาดเนี้ย หรือว่าเขากำลังเจอในสิ่งที่มันไม่สบายใจเนี่ย เขาเชื่อว่าวันนั้นคุณก็น่าจะยังคงค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังทุกข์ใจ หรือยังคงจำฝังใจอยู่เพียงแต่ว่าคุณใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้ว มันแค่เป็นความทรงจำนะคะ แต่เขาอะก็รู้สึกเหมือน เหมือนมันเหมือนสะท้อนกลับอะค่ะว่าคุณต้องต้องเสียใจมากๆในวันที่เลิกกันนะคะ จะด้วยคุณผิดเขาผิดหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแล้วว่าตอนนี้เขากำลังได้เจอมันกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วมันก็เดทมากเลย คือมันมัน มันเหมือนความรักเขากำลังจะจบ หรือความรักเขามีปัญหา คือคนนอกก็ไม่รู้อีกว่าครอบครัวของแฟนเก่าของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน แต่ในภายในครอบครัวของแฟนเก่าของคุณน่ะ ในความรักของแฟนเก่า ในความสัมพันธ์ของแฟนเก่ากับคนนั้นน่ะ มันมีปัญหา ทีนี้มันมีปัญหา เขาก็เลยนึกถึงคุณขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ พอมันนึกถึงคุณขึ้นมาแล้วก็เลยแบบว่าอยากได้กำลังใจอยากพูดคุย แล้วก็กลายเป็นว่าคุณเป็นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขารู้แล้วว่าคุณดีมากๆนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้า เขาได้แต่ส่อง เขาได้แต่ดู เขาไม่กล้า เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาทักคุณกลับมาเนี่ยน่าจะมีปัญหา แต่เขาก็มีเหมือนกับว่าอยากจะกดหัวใจแล้วก็ถอนตัวออก พอกดอาจจะกดเอ่อเครื่องหมายยกนิ้วนิ้วโป้ง เอ่อกดปุ๊บแล้วก็ดึงตัวเองออกเลย คุณจะทันเห็นหรือไม่ทันเห็นไม่รู้ แต่เขารู้สึกว่า อยากติดต่ออยากพูดคุยกับคุณขึ้นมา แต่ทีเนี้ย มันก็มีขอบเขตอีกนะ บางคนบางดวงชะตาเนี่ยก็มีครอบครัวแล้ว อย่างคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ แต่ในความในใจลึกๆในส่วนที่มันติดค้างซึ่งกันและกัน หรือว่ามันเป็นปมในใจของทั้งคู่ในอดีตอ่ะ เขาก็อยากที่จะติดต่อคุณอ่ะ อืม อยากติดต่ออ่ะ แสดงว่าเขายังเขาคิดถึงคุณนะ มันเป็นความวุ่นวายในใจของเขาหาที่สุดไม่ได้ จะติดต่อก็ไม่กล้า หรือจะติดต่อดีย้อนแย้งในความรู้สึกวันนี้คุยดีไหม หรือว่าทักเพื่อนเขาไปดีหรือว่าอะไร คือเขาย้อนแย้งกับตัวเองตลอดเวลาในช่วงเวลานี้ ในเวลาที่เขาสับสนทั้งความรู้สึก เขาก็นึกถึงคุณ แล้วเขาก็สับสนอีกว่าจะติดต่อคุณดีหรือไม่ติดต่อคุณดี เขาคอยเฝ้ามองแล้วรอดูว่า มันมีเหตุผลอะไรที่เขาควรจะติดต่อดี หรือในฐานะอะไร ในฐานะเพื่อน ในฐานะพี่น้อง ในฐานะอะไร แต่เขา เหมือนเหมือนเขาคิด คิดวันนี้สับสนไม่กล้า พรุ่งนี้กล้า อีกวันไม่กล้า เขาก็สับสนของเขาอยู่แบบนี้ค่ะ แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะลองทักคุณมานะ เออ เขาจะลองทักคุณมา ทีนี้ถ้าคุณถามว่าเนี่ยเขาส่องมาเพื่ออะไร คือเหมือนเขาเจอสิ่งที่เขาเจ็บปวด เหมือนครั้งหนึ่งที่คุณเคยเจอ แล้วถามว่าเขาต้องการมาแบบว่าเป็นชู้สาวไหมไม่ ไม่ได้ต้องการมาเพื่อให้กลับมารักกันใหม่ไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่ต้องการที่จะให้คุณปลอบใจปลอบประโลม หรือต้องการมาขอโทษ ว่าวันนั้นครั้งนั้นในอดีตตอนนั้นน่ะสิ่งที่เขาทำตอนนี้เขาได้เจอและได้เจอกับตัวและมันเจ็บมันเจ็บซะเหลือเกิน แล้วเขาก็อยากจะพูดเพื่อขอโทษ เพราะมันเป็นบ่วงติดอยู่ในใจแบบเนี้ยแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้เขารู้แล้วว่าวันนั้นคุณเจ็บขนาดไหน และในความเจ็บเนี่ยเขาก็อยากที่จะแบบ เอ่อส่งถึงคุณด้วยการขอโทษ แต่เขาก็ย้อนแย้งในใจด้วยเวลามันผ่านไปด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆนานา มันก็แบบว่าสับสนในตัวเองแล้วมันก็แบบเอ๊ะเราควรจะพูดดีไหมหรือมันปล่อยให้เลยตามเลยหรือมันปล่อยหรือป่วยการที่จะมาลื้อฟื้น แต่ว่ามันก็จะติดค้างในใจเขาแบบนี้ เพราะวันนั้นเขาไม่ได้ เขาเขาไม่ได้เสียใจเท่ากับคุณเสียใจ แต่วันนี้เขาเสียใจ นะคะ มันก็เลยติดค้างกับคุณเป็นแบบนี้ แล้วมันก็กลายเป็นว่าถ้าจะติดค้างอย่างเงี้ยไปจนตลอดชีวิตน่ะ มันคงไม่ดีแน่ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะติดต่อแล้ว และเชื่อมโยงกับคุณเกิดขึ้นนะคะ และเหมือนว่าเขาจะต้องทำมัน ดังนั้นไอ้เรื่องชู้สาว ไอ้การกลับมาเพื่อจะมาเป็นคู่รักกันเนี่ยมันไม่มี มันกลับมาเพื่อแก้ปมในใจที่เขาติดค้างคุณเอาไว้ และเมื่อเขาได้เจอเรื่องจริงๆที่ทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณน่ะ มันก็เลยทำให้เขาอ่ะอยากปลดพันธนาการตัวนี้ ไม่อยาก ไม่อยาก คืออยาก ไม่อยากที่จะผิดโดยที่เขาไม่รู้ตัวแบบนี้ คือ ตอนนั้นนะเขาอาจจะไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้เขารู้สำนึกผิด เขาก็เลยอยากขอโทษ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานอีกรอบหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่เขารู้สึกมันมาจากจิตใต้สำนึกความจริงแล้วเขาจะทำมันสำเร็จไหมด้วยการติดต่อคุณไหมนะ เขายังว่างเปล่า เขายังแบบลังเล คือเขาลังเลมากเลยค่ะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี คือติดต่อดี ติดต่อไม่ดี จิตใต้สำนึกเขาก็ผันผวน คือจิต จิต จิตใต้สำนึกหรือความรู้สึกในใจลึกๆอ่ะ มันก็มีพลังงานที่ย้อนแย้งในตัวเองต่อต้านความรู้สึกของมัน คือเขาไม่กล้าพูดง่ายๆเนาะ แต่อ่ะนี่กล้าอีกแล้ว เนี่ยพอมาใบนี้เขากล้าอีกแล้ว เออ พอใบเนี้ยเขาเออ เดี๋ยวจะกล้า เดี๋ยวดูขอดูใบที่สามว่าจะกล้าจริงไหม อ่ะ เขาก็สับสนอีก เขาน่าจะบอก บอกผ่านใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นสื่อนำทางมาให้คุณ อาจจะบอกผ่านเพื่อนของคุณ ใครสักคนหนึ่งที่ พูดแทนเขาได้นะคะ นี่ไง เพราะว่าตอนนี้เขารู้แล้ว เขา เขาไม่กล้าเข้ามาคุยเองอะ สรุปคือ เหมือนจะเหมือนจะมีพลังในการที่จะกล้าหาญมาขอโทษคุณ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่อยากมาพูด เพราะเขาว่าเดี๋ยวคุณจะเจ็บเหมือนเป็นการรื้อฟื้น เขาน่าจะส่งผ่านใครสักคนหนึ่งอะนะ แฟนเก่าคุณอะ มาบอกถ้อยคำของการขอโทษ อืม น่าจะเป็นการส่งใครสักคนหนึ่งมาเป็นจุดเชื่อมโยง เพื่อมาขอโทษแทนเขา เพื่อบอกว่าเขาสำนึกผิด เพื่ออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วโดยที่อาจจะเป็นการฝากกับใครสักคนหนึ่งมา มาพูดแบบนี้มากกว่า อืม เขาไม่กล้าค่ะ เขาไม่กล้า แล้วก็เขา เขาตอนแรกเหมือนกล้าไม่กล้า สุดท้ายเขาส่องเฟซคุณไป หรือว่าส่องช่องทางที่คุณเปิด โดยการที่เขาจะเป็นอวตารมาบ้างแหละ หรือเป็นตัวจริงแอบส่อง หรือยังไงก็ตาม สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าหาญพอที่จะก้าวเข้ามาขอโทษในสิ่งที่มันเป็นอดีต แล้วเขาก็บอก เขาก็มีความคิดว่าถ้าเขามาพูดเนี่ย มันจะเป็นการรื้อฟื้น มันจะเป็นปัญหาเรื้อรัง มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยอาจจะบอกถ้อยคำขอโทษเนี่ย ให้คุณให้อภัยเขาเนี่ยมากับใครสักคนหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับคุณได้ หรือว่าสามารถมาบอกกล่าวกับคุณได้เป็นคนกลางค่ะ ถ้าใครชอบพลังงานแบบนี้นะคะ ชอบค่ะ การอ่านอาจารย์สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะ ที่ทางช่อง YouTube จัดทำให้นะคะ หรือแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูสร้างพลังงานบวกได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะ คงฝากไว้เท่านี้ สุดท้ายท้ายสุดเขาก็ไม่กล้าอยู่ดี สุดท้ายท้ายสุดเขาก็ได้แต่ฝากคำขอโทษ และเขาก็คงจะอยู่กับความเสียใจในเรื่องราวกรรมตามสนองวิบากกรรมของเขาในสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตกับคุณเอาไว้ และท้ายที่สุดเขาก็ยังขลาดกลัวแล้วก็ไม่กล้าหาญ ไม่กล้าเผชิญความจริงเหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินด้วยนะคะ เมื่อรู้แล้วเราก็ ปล่อยผ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ